ยุคนี้สมัยนี้ คนบาปมาเกิดเยอะจริงๆ ในขณะเดียวกัน สาวกของเทวทัตก็มาเกิดเยอะจริงๆ ปัญหาเรื่อง พระสงฆ์รับเงิน เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมา ยาวนานพอสมควรแล้ว และอาตมาก็เฝ้าดูอยู่พิจารณาหาเหตุหาผล ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา ไม่รู้จักจบสิ้นสักที ปัญหาเรื่องพระสงฆ์รับเงิน ฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก อาตมาก็นั่งรอดูอยู่ใน Facebook ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ ว่าจะมีพระผู้ใหญ่มหาเถระ หรือมส.ออกมา ชี้แจงหรือไม่ จนป่านนี้ ก็ยังไม่มีพระเถระมหาชั้นผู้ใหญ่ ที่จบด็อกเตอร์ก็มีจบศาสตราจารย์ก็มีปท.8 ปท.9 ก็มีไม่ออกมาพูด รอแล้วรออีก จนอาตมารอไม่ไหว อาตมาพระผู้น้อยขอชี้แจงว่า ถูกผิดก็เก็บไปพิจารณาแล้วกัน เพราะเราถือ เอกภาพ หรืออิสรภาพ ทางด้านความคิด ศาสนาพุทธเรา เป็นอย่างนั้นจริงๆ พระบางรูป ก็ออกมามีผู้ที่ไม่ได้เป็นพระแต่ใช้คำว่าสมณะสมณะอะไรนั่นนะ ก็ออกมาพูดพระรับเงินเป็นบาป อาตมาฟังแล้วก็ ชาวบ้านเขาจะสับสน พระบวชใหม่ที่ไม่รู้สามเณรเขาจะสับสนว่าอันไหนถูกอันไหนผิด พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่ออกมาพูด ในมุมมองของอาตมาบอกเลยว่าศาสนาพุทธเรา อิงไว้ด้วยเหตุผลล้วนๆ สติ ล้วนๆ และศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความรอบคอบ มากจริงๆ รอบคอบจริงๆที่ท่านบัญญัติศีลแต่ละข้อบัญญัติ ธรรมวินัยแต่ละข้อนี่กันแล้วกันอีกกองแล้วกองอีกก่อนที่จะออกมา กรณีพระสงฆ์รับเงินเนี่ย บางคนบางสำนักบอกว่า รับผ่านมัคคทายก ผ่านไวยากรณ์วัด ไม่ผิด ห้ามรับแบบตรงๆ แต่อาตมามุมมองแล้วไปกันใหญ่แล้ววะ จะรับทางตรงหรือจะรับทางอ้อมมันก็รับเหมือนกันแหละมันอยู่ที่เจตนา พระบางรูป ต่อหน้าเนี่ยอาตมาประสบการณ์พระ18 พรรษา ต่อหน้าไม่รับอ่ะเนี่ยไว้ฟอร์มเชิงดีแล้วกันแหละ โยมมาถวายให้ รับหลังของผมอยู่ในซองผมอยู่ไหนอย่างนี้ผมก็เคยเจอมาแล้วนะ วิถีชีวิตพระเรามันทำไมมันเละเทะเหลวเป๋วกันถึงขนาดนี้เชียวเลย ศาสนาพุทธศาสนาอิงไว้ด้วยปัญญานะครับ ประกอบด้วยความรอบคอบนะครับ อย่าดัดจริตกันให้มากนักเลยครับ เอาความจริงมาคุยกันเอาความเป็นจริงมาคุยกันครับ ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่อิง ไว้ในหลักของความเป็นจริง และเป็นศาสนาที่ปรับตัวเข้าได้ทุกยุคทุกสมัย เนี่ยเครื่องแบบที่อาตมาสวมอยู่ใส่นะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนู่น 2,600 หรือ 700 ปีมาแล้วนะเนี่ยก็ยังทันยุคทันสมัยอยู่ และคำสอนของพระองค์ท่านจะไม่ทันยุคทันสมัยเชียวหรือ คิดเรื่องนี้สิครับ เอาความจริงมาคุยกัน จริงๆแล้วเนี่ย อ่าน ผิวเผินศึกษาผิวเผิน พระทีละรูปพระที่ออกมาพูดแต่ละรูปเรื่องรับเงิน อาตมาก็คิดว่าเขาก็พูดถูก แต่มันถูกในมุมของท่าน เหรียญมี3ด้านนะครับ กระจกมี6ด้าน ท่านมอง ครบแล้วหรือยัง ก่อนที่จะออกมาพูดเรื่องนี้เรื่องพระรับเงินเนี่ย เป็นความผิด ดูให้ครบ6ด้านก่อนครับ ท่านอย่าเป็นสาวกเทวทัตเลย เหรียญ3ด้านก็ดูให้ครบก่อนครับ อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกชาวโลก มันจะเป็นกรรมแก่ตัวท่านเอง จริงๆแล้วเนี่ย ไปเจาะ เนื้อหารายละเอียดของ ภิกษุรับเงินเป็นอาบัติ ญาติโยมเขาถวายให้พระสงฆ์ เขากล่าวคำถวายยกมือทูลหัวเลยครับ อาตมาถามกลับกับผมถามกลับนะครับ คุณปฏิเสธศรัทธาโยมนะคุณอาบัติไหม เอาแค่นี้ครับสั้นๆง่ายๆเนี่ยตอบครับ ไปหาคำตอบเอาเองครับ คุณปฏิเสธศรัทธาโยมเนี่ยโยมตั้งใจมาแล้ววันนี้ไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อของบางคนอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย บางคนตื่นไม่ทันเนี่ยมีแต่ปัจจัยเนี่ย ยกมือถือใช้ปัจจัยเนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยถวาย ให้พระภิกษุเนี่ยไปใช้เขาถวายให้พระภิกษุนะครับ ถวายให้วัด ชาวบ้านนะครับญาติโยมนะครับ แล้วท่านเป็นพระในพระพุทธศาสนาท่านไปปฏิเสธศรัทธาโยมท่านอาบัติไหม คิดสิครับตึกตองสิครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่อิงไว้ด้วยสติและปัญญาและความรอบคอบครับ ผมถามกลับแค่นี้ ในเมื่อชาวบ้านเนี่ยอันนี้ผมเจาะรายละเอียดในเชิงลึกนะ เขาถวายให้พระสงฆ์ใช้ ถวายให้วัดก็เป็นของวัดค่าน้ำค่าไฟวัด ถ้าจะผิดมันผิดตรงนี้ครับ พระสงฆ์เรา ในเมื่อชาวบ้าน เขาศรัทธาในตัวพระสงฆ์ศรัทธาในวัดศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยากจะทำบุญเขาให้สงฆ์เนี่ยไปใช้พระสงฆ์อาพาธพระสงฆ์ขึ้นรถก็ต้องใช้ ในการจ่ายค่ารถ ไปหาหมอก็ต้องจ่าย หมด แต่พระภิกษุสงฆ์เราเอาไปใช้ นอกเหนือจากนั้น สิ่งที่ผิดก็คือพระสงฆ์เอาไปใช้ ผิดวัตถุประสงค์ ผิดวัตถุประสงค์บางคนมีลูกมีเมียแล้วมาบวช พระสงฆ์ก็เก็บสะสมไว้เอาปัจจัยนี้ไปส่งให้ลูกเมียทางบ้าน นี่คือข้อผิดครับ หรือเอาไปเล่นการพนันใช้เงินในทางที่ผิดอย่างเงี้ย ไปใช้จ่ายในสิ่งที่ผิดมันผิดมันจะผิดตรงนี้ท่าน มันอยู่ที่เจตนานะครับอยู่ที่เจตนา มันไม่ใช่ว่ารับเงินมาเงินถูกมือแล้วผิดอาบัติอย่างนี้เงิน มันเป็นอนัตตานะอยู่ที่จิตคุณจะไปปรุงแต่ง ปู่สวงอะคนมาถวายให้ครับถูกหวยถูกเบอร์นะ เป็นกระต้าเลยสมัยนั้นผมเป็นเด็กปู่สวง หยิบมาท่าน เดินไปกลางหมู่บ้านเด็กๆเป็นร้อยมา20-30 คนมาหยิบทีละใบโรยโรยอย่างนี้ ท่านไม่พูดมากนะแต่เป็นการสอนธรรมนะครับ แต่สอนด้วยการกระทำ ท่านไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร บารมีท่านมาอย่างนั้นจะให้ท่านไปทำอย่างไร ชาวบ้านก็พูดกันเกลื่อนหมดพูดเป็นเรื่องตลกตลกในยุคนั้น กูจะสร้างวัดตอนตายเฮ้ย อาตมาเป็นเด็กก็งงเหมือนกันเว้ย สร้างวัดตอนตายสร้างไงวะผลปรากฏว่าท่านตายไปแล้วมันลูกศิษย์ลูกหาก็สร้างวัดปู่สวงเต็มไปหมด มันก็จริงของท่าน <laughs> นี่แหละครับ ศาสนาพุทธเรา ปัญญาล้วนๆ อย่าถกเถียงกันอีกเลยครับเรื่องพระรับเงินอยู่ที่เจตนาและอยู่ที่พระสงฆ์เราเอง ครับ อย่าเป็นสาวกเทวทัตเลย ท่านใช้ปัญญาในการตึกตองตามนะ สมัยพุทธกาล ท่านลองคิดให้ดีนะครับ ศีลข้อหนึ่งคืออะไรครับปาณาติบาตห้ามฆ่าสัตว์ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าล่ะ ไม่ห้ามภิกษุ ฉันเนื้อสัตว์ ท่านคิดนะครับ ทั้งที่เทวทัตน่ะก็มากราบทูลให้พระภิกษุเนี่ย ฉันเจ คือไม่ฉันเนื้อสัตว์นั่นเอง แต่พุทธเจ้าไม่อนุญาต แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาขัดแย้งกับศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนมีปัญญาฟังทะลุปุโป่งเลย ว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านกันไว้หมดแล้วท่านมีความรอบคอบ เนื้อหารายละเอียดลึกๆ ไปศึกษาดู อยู่ในพระไตรปิฎก มีหลายเล่ม แม้แต่มาก็จำไม่ได้มันกันเล่มไหน ถามว่าเนื้อสัตว์อ่ะ ฉันได้ไหมฉันได้ สัตว์ที่มันชนกันเองวัวควายที่มันชนกันเองตายเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรุงเป็นอาหารได้ ชาวบ้านที่เขาฆ่าโดยที่ไม่มีความรู้ฆ่าโดยอาชีพของเขาพระเราไม่ได้ยินดียินร้ายไม่ได้ส่งเสริมอ่ะ เราไปห้ามชาวบ้านเราห้ามได้ไหมอ่ะเขาทำมาหากินเราห้ามไม่ได้ ในเมื่อห้ามไม่ได้พุทธเจ้าก็กันไว้หมดแล้ว เป็นทางสายกลาง ชาวบ้านโยมอุบาสกอุบาสิกาจะทำอะไรมาให้ถวาย พระก็ต้องรับ ยกเว้นมังสัง10 อย่างครับ นักบวชเรารู้นะมังสัง10 อย่างเนื้ออะไร เนื้อมนุษย์เนื้อม้าเนื้อเสือเหลืองเนื้องูเนื้ออะไรประมาณนั้น นี่ไม่ต้องพูดมาก อันนั้น ท่านบัญญัติไว้ชัดเจน แต่เราไม่พูดถึง แต่เนี่ยบางคนไม่เข้าใจอ่ะขัดแย้งกันนะขัดแย้งกัน เพราะพระพุทธเจ้า ท่านมีความรอบคอบละเอียด ละออในการตอบปัญหาไง ไก่มันชนกันตายก็ เนื้อไก่มันไม่มีพิษเนี่ยก็มาปรุงเป็นอาหารได้ และก็ภิกษุก็เป็นผู้ที่เลี้ยงง่ายชาวบ้านหาอะไรมาให้ฉันก็ฉัน จะเอาผักเอาอาหารเจมาเอามังสวิรัติมาผลไม้มาพระภิกษุก็รับได้ เพราะจิตของท่านไม่ได้คิดอะไรอย่างอาตมาฉันทุกวันอาตมาฉันธาตุอาตมาบอกว่าฉันธาตุเฮ้ยพระคนนี้มันเพี้ยนเลยธาตุมันคืออะไรธาตุดินอ่ะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เอาน้ำมาฉันก็ฉันธาตุน้ำ ฉันเพื่อความอยู่รอดกันเอง พิจารณากันสิครับ บอกแล้วว่าเหรียญมี6ด้านเนี่ยขออภัย พูดผิดเหรียญมี3ด้านด้านหน้าด้านหลังด้านกลาง ดูให้ครบครับกระจกมี6ด้านมีข้อหมดพุทธเจ้ามีความละเอียดลึกซึ้งมองรอบคอบ ที่ท่านพูดท่านมองเสี้ยวหนึ่งของท่าน ศึกษายังไม่ถึงแก่น ศึกษายังไม่แตกฉาน ก็ออกมาโจมตีกันเอง เลยกลายเป็นเข้าทางไอ้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ไอ้ลัทธิมารที่มันโจมตีที่มันจะทำลายศาสนาพุทธเราเข้าทางเขาหมด ยิ่งภิกษุถกเถียงไปถกเถียงกันมาโอ้โห เขานั่งมองหัวเราะแอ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 ะสบายใจ อย่าเป็นสาวกเทวทัตกันอีกเลยครับ มันเป็น เหตุเป็นผลทั้งหมดครับ พระพุทธศาสนา มีเปลือก มีกระพี้ มีแก่น จึงคงอยู่มาได้อย่างยาวนาน มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สืบสานกันมายาวนาน ศาสนพิธี และธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา ล้วนมีเหตุผลรองรับ งานมงคล มีโต๊ะหมู่ มีการ จุดธูปเทียน มีพระสงฆ์สวดชยันโต ประพรมน้ำพุทธมนต์ มงคล ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นมงคล หรือสิ่งที่เป็นสิริมงคล อย่าห้ามจุด ธูปเทียน อย่าห้ามพระสงฆ์ประพรมน้ำมนต์ หรือน้ำมงคล น้ำพุทธมนต์ โทษน้ำมงคลนั่นแหละ ถ้าเก่งกว่าพระ ก็มาบวชเอา อย่าสอนเพี้ยนจากสิ่งที่ ดีงาม ต้นไม้ มีแต่แก่น ไม่มีเปลือก ไม่มีกระพี้ มันจะอยู่ได้อย่างไร พิจารณา นักบวชเราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างถี่ถ้วน อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามเขามาตั้งคำถามแล้วเราแก้โจทย์ให้เขาไม่ได้ ตอบโจทย์ให้เขาไม่ได้ อายเขา นี่คือเหตุผลที่ พุทธเจ้าทำไมถึงไม่ บัญญัติอะไรโดยที่แบบนึกจะบัญญัติก็ยัด ท่านต้องรอให้เหตุเกิดเหตุเกิดขึ้นก่อน และก็มาบัญญัติ ใบไม้ในกำมือ เคยได้ยินไหมคิดว่านักบวชทุกท่านเคยได้ยิน หลักพระพุทธศาสนามูลฐานมุ่งเฉพาะไปยังความดับทุกข์ ไม่ได้มุ่งไปด้าน การรับเงินหรือไม่รับเงินหรอก มีเหตุผลอยู่ในตัวเอง ที่ทุกคนเห็นได้ มีส่วนที่เป็นหลักอยู่ ไม่มากมาย จนถึงกับพระพุทธเจ้าเรียกว่ามัน คือกำมือเดียว มันมีเรื่องเพียงกำมือเดียว พระพุทธเจ้า ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เรื่องที่ตรัสรู้ และรู้นั้นมันมากเท่าใบไม้ทั้งป่า แต่เรื่องจำเป็นที่ควร รู้ควรนำมาสอนและปฏิบัตินั้น เท่ากับใบไม้ในกำมือ เดียว ถ้าคนไม่รู้ ก็ไม่รู้จะจับใจความสำคัญมันเหมือนกับ ว่า เห็นของมามากมายแล้วไม่รู้จะเลือกอันไหนดีจนงงไปหมด ส่วนมากจะ ไปเอา ส่วนมากนะ ก็ไปเอาผูกเอาเรื่องที่ตรงกับ กิเลสของตัวเอง มากกว่า จะเป็นเรื่องของสติ ปัญญา ก็เลยเป็นเรื่องที่ ก็เลยกลายเป็นเรื่องทำพิธีรีตอง ฟังแล้ว คิดตามศาสนาพุทธเราไม่ใช่ คำสอนที่ยากเย็นอะไรเลย เป็นคำสอนที่อิงไว้ด้วยสัจธรรมล้วนๆ นี่แหละ อาตมาก็เลยมาสาธยายนิดหน่อย อย่าถกเถียงกันเลยครับ หน้าที่ของพุทธบุตรที่ประเสริฐที่สุดก็คือ หนุนใจให้ท่าน หนุนใจให้พระสงฆ์ เข้าสู่ร่ม ของพระธรรม คือสุดยอดแห่งอภิชาติบุตร ธรรมคือประทีปแก้ว ธรรมคือประทีปแก้ว หนุนใจท่าน ทั้งภพนี้และภพหน้า พระศาสดา และพระสงฆ์ คือต้นแบบแห่งการแสดงออกซึ่งความ กตัญญูธรรม อันล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆในสามแดนโลกธาตุ สติ ปัญญา ความรอบคอบ คือศาสนาพุทธ วกมาเรื่องเงินอีกสักนิดหนึ่งพูดเรื่องเงินพระรับเงินกัน ในมุมมองของอาตมาเงินวงการวัดวาอารามหลายสำนัก ชอบพูดว่าเงินไม่สำคัญ อาตมาพระผู้น้อย ขอขยายความว่า เงินวงการวัดวารามหลายสำนัก ชอบพูดว่าเงินไม่สำคัญเงินเป็นศัตรูต่อการปฏิบัติธรรม ความเป็นจริง ถูกบ้าง บางแห่งบางมุมเท่านั้นเอง ฝืนความจริงในบางมุม ที่ว่าถูก ต้องในแง่ที่เน้นปฏิบัติ ปฏิบัติเอาแบบตัวเองอ่ะนะถูกอยู่แล้วล่ะไม่สนใจอะไร โดยไม่สนโลก เรียกว่าสายที่เข่งอ่ะอาตมาบอกว่ามันเข่งจริงหรือเปล่านะมันเข่งแต่ในรูปลักษณ์แต่การเข่งจริงๆมันเข่งที่จิตใจท่านเอ้ย ประเภทเข่งที่รูปลักษณ์ที่ว่าไม่จับ ต้องไม่แตะเงิน ไม่หยิบเงินไม่จับเงินมันเข่งแต่รูปลักษณ์ภายนอกแต่จิตใจของท่านยังมีกิเลสตัณหาราคะอยู่มันก็ไม่พ้นทุกข์หรอก มันเป็นแค่ การแสดงภายนอก ที่ว่าฝืนความจริงคือยังมีอีก นับหมื่นวัด ต้องใช้เงินดูแลบำรุงซ่อมรักษามีรายจ่าย สารพัด ต้องใช้ ต้องจ่าย ขาดเงิน วัดก็ไม่อาจจะตั้งอยู่ได้ แต่ประสบการณ์ตรงผมเงินสำคัญ ประสบการณ์ของผมเงินสำคัญ ยังคงจำเป็นต้อง ใช้ในงาน ใช้ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ ทั้งใช้สร้างซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ ทั้งในส่วนที่บำรุงการศึกษา ใช้สนับสนุน สร้างคัมภีร์ ค้นคว้าวิจัยในรูปแบบ ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ เงินใช้สร้างคน คือพระสงฆ์สามเณร เป็นผู้นำ เป็น ศาสนทายาท ทุก การวัดวาราม ไม่ฟรีใช้เงินทั้งนั้น เรียนหนังสือ ก็ต้องจ่าย น้ำไฟ ต้องจ่าย เดินทาง ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรฟรีครับ พระสงฆ์อาพาธ เจ็บป่วย รักษาตัวก็ต้องจ่าย ค่ารักษาพยาบาลก็ไม่มีฟรี ใครที่รณรงค์ต่อต้านห้ามถวายเงินพระสงฆ์ ครบคิดพิจารณาความจริงกันเอาเอง คือมักคิด ด่วนสรุปรีบตัดสิน พิพากษาพระ ล่วงหน้า โดยไม่มองความจริงรอบด้าน 360 องศา ถือว่า ท่านยังขาดความรอบคอบ ยังไม่ได้เป็นสาวกพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ที่อาตมาเดินงานมาเนี่ย เรื่องภัยพระพุทธศาสนาก็ ชัดเจนก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ 4-5 ปีก็ต้องใช้เงิน ญาติโยมก็ถวายมาเจตนาของญาติโยมโทรศัพท์ที่อาตมามาไลฟ์เนี่ยก็โยมเขาก็ถวายมา ทั้งนั้น เป็นพระจะไปประกอบอาชีพได้อย่างไรล่ะ ก็ต้องใช้เงินจากญาติโยมโยมเขาก็อนุโมทนาบุญ ผู้ที่เห็นดีเห็นงามด้วยผู้ที่เข้าใจถึงธรรมระดับต้นๆก็กล่าวคำอนุโมทนาสาธุโอ้โหเป็นสิ่งที่ ฟังแล้วเนี่ยชื่นใจน่าจะเสียงคำว่าสาธุนี่จะสะท้านไปถึงสามภพโลกธาตุเลยนะ ตึกตองให้ละเอียดรอบคอบครับ สำหรับชาวพุทธเราซึ่งปฏิบัติธรรม อย่าให้ใครมาจูงจมูก เรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ก็ลบไปเพื่อส่วนรวม แต่ไม่ได้เก็บเอามาคิด ที่เห็นอาตมาพูดบ่นคนอื่น ก็เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ส่วนรวม เมื่อเรื่องผ่านไปแล้ว เมื่ออาตมาพูดผ่านไปแล้ววันนี้ อาตมาก็ไม่เก็บเอาเรื่องเหล่านี้มาคิดเลยนะ พอนั่งสมาธิ นั่งธรรมะ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาก็ทิ้งทุกอย่าง ดิ่งธรรมะอย่างเดียว ชีวิตอาตมาจึงมีแต่ความสุข ขอเจริญพร